สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเกม EXOBORN ครับผม เกมที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็เป็นเกมแนว Shoot and Loot ครับ ยิงแล้วก็เอาของออกมาจากใน map ครับผม
เอ้ยคนยิงเหรอ คนนี่พี่หน้าเรา อ่ะ
bot bot bot
เอาบอทเหรอ
เฮ้ยคนเลยคน
ดาวเนี่ยไอ้สัสตายแล้วเนี่ยบอทปะล่ะ
แม่งแต่งตัวอย่างกับ bot ไอ้สัส
มีอีกไม่ใช่เหรอ
ขวามืออะตรงรถอะไปยิงให้หน่อยดิขอ
ก็เน้นเก็บเงินครับ ถ้าเราเอาชีวิตรอดออกมาได้ เราก็ได้ของที่เราเก็บมาในแต่ละราว แต่ถ้าเราตายหรือว่าออกมาจาก map ไม่ได้ เราก็จะไม่ได้ของในเกมนั้นเลย แล้วก็เสียของที่เราเอาลงไปด้วยครับ
เออดีว่ะ
เก็บดิ เก็บยังอ่ะ
ยังใจเย็นดีโอ้ยเอ้า
เฮ้ยเอ้า
ฮ่า
กูว่าแล้ว
พอเป็นเกมแล้วต้องจัดของลงไปครับก็ประมาณนี้ loadout ก็คือช่องเก็บของเราว่าเรามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือกระเป๋าที่เราจะเอาของลงไปในแต่ละรอบครับผม อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของเราที่เราเก็บของสะสมมาในแต่ละราว เราสามารถเอาไปขายหรือเอามันมาลงทุนต่อลงเล่นในแต่ละ map ก็ช่องเก็บของก็จะมีของไว้ให้เราเก็บครับผมเวลาใช้หรืออะไรแล้วของก็สามารถนำไปขายได้ด้วยครับ ขายในตลาดหรือจะขายกับ เอ็น พี ซี ของเกมก็ได้ แล้วเงินที่ได้มาก็ตามนี้เลยครับ ก็สามารถไปใช้ซื้อของใช้คราฟของใช้ทำอะไรก็ได้ในเกมครับผมซื้อกระสุนแต่ละรอบ ซื้อยา ซื้อปืน หรือจะแต่งปืนด้วยก็ได้ครับผม ตัวเกมก็จะมีระบบ perk นะครับผมก็เป็นเป็นอาชีพของเราจริงๆมันคือชุดเกราะที่สามารถมอบความสามารถพิเศษให้เราด้วยได้ เราสามารถใช้ความสามารถพิเศษตามชุดเกราะ ก็คือ Exolic ตามนี้เลยครับ ก็จะมีคลาสแต่ละ class skill ของแต่ละคลาสก็จะไม่เหมือนกันครับ แต่ละชุดเกราะ สามารถอ่านได้เลยว่าสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างถ้าชุดเริ่มต้นง่ายๆสามอันแรกก็จะเป็น Coyote Biso วี เอ็กซ์ โอ skill ก็อยู่ตามนี้ครับ อันนี้มันก็เป็นแนวแบบต่อยแล้วเราก็สามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามล้มได้เลยครับ เวลากดตัว V คือใช้อาวุธระยะประชิดคือการต่อยเตะตีกระทืบ อันนี้ถ้าเราต่อยหรือว่ากระโดดลงมาจากที่สูงเวลาต่อยมันก็จะทำให้มันวงกว้างสองร้อยหกสิบองศา แล้วก็เวลาวิ่งคลาสนี้พิเศษเวลาวิ่งก็คือ damage ที่เราโดนจากการยิงฝั่งตรงจากฝั่งตรงข้ามก็จะเบาลงครับเวลาเรากดวิ่ง ในแต่ละ perk ก็จะมีความสามารถพิเศษอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเรื่อง skill แล้วก็จะเป็นเรื่องของที่เราสามารถใช้ได้ เกมนี้ก็คือการใช้ของหรือการใช้ปืนก็สามารถดูตามค่าต่างๆของมันได้ก็คือสมมติอันนี้คือ primary สาม เราก็สามารถใช้ปืนที่มีระดับ primary ได้ไม่เกินสามครับ ถ้าสมมติว่าเป็นพวก snipe ก็คือต้องใช้ primary ที่เต็มสี่แล้วเกมนี้นอกจากชุดเกราะจะมีความสามารถพิเศษที่อัพ skill ให้เราแล้ว ก็จะมีการความสามารถในการถือปืนได้ด้วย หรือถือของ support หรือจะเป็นเกราะหรือจะเป็นกระเป๋าที่เราสามารถใส่ได้ บางคลาสก็จะสามารถไม่สามารถใส่กระเป๋าได้ เพราะว่าค่า backpack จะน้อย คือเราจะหิ้วกระเป๋าเข้า map ไม่ได้ คือเราจะเก็บของให้น้อย แต่ก็อาจจะแลกการที่เรามี skill หรือความวิ่งไวพิ้วขึ้นมา ปืนก็สามารถถือปืนได้หนักขึ้น บางปืนบางคลาสก็สามารถถือปืนได้พวกปืนกลเบาอะไรอย่างนี้จะถือ snipe ไม่ได้ แต่อย่างคลาสนี้คือ primary เต็มเราสามารถถือ snipe ได้ที่มันต้องใช้สี่ช่อง สามารถหิ้วกระเป๋าได้ สามารถใช้ระเบิดได้ เกราะปืนพกในระดับสองครับ อย่างคลาสนี้เราไม่สามารถใช้ระเบิดได้ เราสามารถใช้ปืนได้ก็เป็นแนวปืนกลเบาหรือปืนกลไรเฟิลแต่เราไม่สามารถใช้ snipe ได้เพราะว่ามันมีสี่ช่องหรือปืนที่มันมีสี่ช่องมาปืนกลหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ กระเป๋าก็ไม่สามารถฮิวได้ในคลาสนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าปืนไหนเราสามารถฮิวได้ไม่ได้ก็นี่ครับมันจะขึ้นมาตามช่องเลย ถ้ามีสี่ช่องแสดงว่าเราใช้ primary สี่ในการใช้ปืนนั้นเงื่อนไขในการใช้ อันนี้ผมก็ใช้ Kodiak ก็คือมีสามารถฮิวปืนได้สี่ช่องเราสามารถใช้ได้ระเบิดเอาลงได้ แล้วต่อไปก็คือผมจะมาจัดของลงในการเล่นในแต่ละครั้งที่ผมเล่นคลาส Kodiak ก็สามารถจัดปืนเวลสี่ได้ แล้วก็ผมก็จะเอากระเป๋าลงไปเพื่อจะเก็บของได้มากขึ้น ระเบิดเกราะ แล้วพวกเกราะมันก็จะมีการเติมเกราะที่ไม่เหมือนกันครับ อย่างเกราะนี้เราต้องใช้ Armor Repair Kit สีน้ำตาล หรือว่าสีที่มันเทียบกันได้ ถ้าสีเขียวก็คือใช้สีเขียวประมาณนี้ครับดูง่ายๆ นี่เป็นกระเป๋าแบบใหญ่กระเป๋าเล็ก เพิ่มช่อง สิบสอง ช่องในช่องเก็บในช่องเก็บของที่เราจะลงไปในแต่ละราวเอาต่อไปเราก็จะมาจัดของลงในแต่ละราวนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นคลาส Kodiak ก็คือผมสามารถใช้ปืน snipe สามารถหิ้วกระเป๋าได้ สามารถใช้ปืนพกได้ ใช้ระเบิดนิดๆหน่อยๆเวลาจัดของลงผมก็จะดูตามคลาสเลย แล้วก็ปืนที่ผมอยากเอาไปเล่น อย่างนี้เป็น snipe เกมนี้อีกอย่างหนึ่งที่ระบบที่มันดีก็คือเราสามารถแต่งปืนได้ คือเราสามารถจิ้มไปที่ปืนชี้ไปที่ปืนแล้วกดตัว T ครับ เราสามารถแต่งปืนได้เพิ่มอันนี้คือผมก็ใส่กล้องคูณหกพร้อมกับแม็กเสริมให้มันมีกระสุนในปืนเยอะขึ้นแล้วเล่นจะได้ได้เปรียบครับผม กระสุนปืนไหนใช้กระสุนไหนมันจะขึ้นแสงสีขาวไว้ว่าเป็นกระสุนจำพวกจุดห้าศูนย์หรือถ้าเราไม่มีกระสุนแล้วเราอยากลงเราก็สามารถกดกลับมาได้แล้วกดที่ buy supply and ammo ข้างบนครับ แล้วเราก็มันจะขึ้นให้เราซื้อคือในร้านค้าแทบจะมีขายทุกอย่างนะครับ แต่ก็ตามราคานี้เราซื้อกับ เอ็น พี ซี ราคาก็จะสูงหน่อย แต่ถ้าเราซื้อในตลาดราคาก็จะถูกหน่อยเอาลงไปสองแม็กโอ้โห แต่เราตอนเวลาจะซื้อเราต้องระวังนะเพราะว่าข้างบนคือมันคือกล่องนึงก็คือแม็กเต็มเลยหกสิบนัดหนึ่งอันก็คือหนึ่งกล่องนี่เราคือแค่สองกล่องก็พอ ก็ร้อยยี่สิบนัดก็น่ายิงกันเพลินละ พอไปก็กระเป๋าสำคัญครับ แล้วก็เกราะเกราะที่เราใส่ลงในแต่ละเกมอันนี้คือเกราะต้องใส่ด้วยสำคัญจะเป็นเกราะสีน้ำตาล แล้วก็อันนี้คือ Armor Repair Kit ก็คือเวลาเกราะเราอยู่ในเกมเกราะเราเวลาโดนยิงเกราะมันจะพังก็คือเราต้องซ่อมเกราะตลอด ส่วนเลือดในเกมเรารอสักพักเดี๋ยวเลือดมันเด้งไงครับแต่เกราะเราต้องกดซ่อมเองว่าลงได้สามอันปึ๊บใส่เกราะกระเป๋าอืมเอาเลยแล้วก็ปืนพกสิบมม อยู่ในเก้า แล้วก็ของสำคัญต่อไปที่เราควรลงก็คือสายเล่นคนเดียวหรือสายเล่นเป็นทีมผมว่าเนี้ยสำคัญมากในการลงไปคือ revive kit เวลาเราล้มเราสามารถชุบตัวเองได้ก็คือสามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้ตอนเราล้มเราโดนยิงน็อกหรืออะไรต่อไปก็ที่ผมอยากเอาลงก็คือระเบิดเอาไว้ปากดดันฝั่งตรงข้ามหรือพวก เอ ไอ ที่มันเยอะๆเราใช้ระเบิดในการทำ damage กับเขาได้หรือว่าเข้านี้ก็ของจำเป็นน่าจะครบละ เราก็ซื้อกระสุนเพิ่ม อันนี้ก็คืออย่างนี้ปืนพกก็จะมี สามร้อย นัดต่อหนึ่งกล่อง ก็คือยิงกันเพลินละกล่องเดียว แล้วก็อีกอันนึงคือระบบเกมที่มันดีกว่าเกมอื่นก็คือมันสำคัญมากตรงที่ ของชิ้นนี้ครับ Electronic Lockpick คือถ้าเราเล่นเกมนี้ไปแล้วบางครั้งเราเจอกล่องที่มันไม่สามารถเปิดได้ หรือว่าเราเจอที่มันเป็นเขียวๆให้กดแล้วมันจะเป็นวงขึ้นมานั้นคือเราเอาไว้เพิ่มเลเวล lockpick เราก็คือ lockpick ปุ๊บอันนี้ lockpick ของผมเลเวลสามแล้วคือผมสามารถเปิดได้เปิดกล่องเปิดประตูอะไรก็ได้ที่มันเป็นเงื่อนไขคือใช้ lockpick ในการเปิดเราจะดูได้ไงว่าเลเวลของ lockpick เท่าไหร่ก็คือเรานิ้วเอ้ยเอาเมาส์จิ้มเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะขึ้นเลเวลมาอย่างนี้ clearance level ศูนย์ until next level หนึ่งร้อย คือต้องการค่า เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย ในการเพิ่มเป็นเลเวลต่อไปในในทำให้ lockpick เราเพิ่มขึ้นเลเวลเราเพิ่มขึ้นเราสามารถไขกล่องไขอะไรได้ในบังเกอร์ที่มันต้องใช้เลเวลในการไขตอนนี้ผมมี lockpick level สามแล้วผมได้ lockpick level สามไปก็คือถ้าเวลาเราตายหรือเราออกจาก map ไม่ได้เราเสีย lockpick อันนั้นไปเลยเราก็ต้องเก็บเลเวลใหม่แล้วเลเวลของ lockpick เราจะเก็บยังไงคือในเกมจะมีเหมือน clearance level เป็นเขียวๆติดอยู่ตามตาม map เลยครับในต้นไม้บนตึกในบ้านในเมืองก็คือจะมีแผ่นป้ายเขียวๆให้กดแล้วเรากดขึ้นมาเราต้องรอให้วงมันทำงานแล้วเราก็เลเวล lockpick เราจะขึ้นแต่ผมจะให้ดูว่า lockpick ไอที่เพิ่มเลเวลเป็นยังไงในเกมนะอันนี้เท่านี้เราก็จัดของสำคัญครบละในการลงต่อรอบเดี๋ยวเราไปลงลุยกันเลยตอนลงถ้าเราเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับใครเราสามารถดูดูได้ว่า loadout value ของเราหรือของเพื่อนเราเอาลงไปเท่าไหร่ก็คือค่าเงินหรือพวกค่าเกราะค่าปืนทุกอย่างที่เราลงไปราคาเท่าไหร่ คือถ้าเราตายเราจะเสีย แล้ว loadout value จำนวนนั้นไปอันนี้เราลงมา สองหมื่นสี่พัน อันนี้เราสุ่มเพื่อนมาด้วย เพื่อลง สองหมื่นห้าพัน อันนี้เพื่อลงว้าว ห้าหมื่นหนึ่งพัน อาจจะมีคนแบกแล้วตอนนี้เกมนี้เรากดเล่นคนเดียวครับเราจะมี group fill ให้ติ๊กก็คือเราสามารถสุ่มหาผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยให้มาอยู่ในทีมเราหรือเราจะกดโซโล่เดียวเลยก็ได้เราก็กดติ๊กปิดไปตอนนี้ผมติ๊กเปิดมาจะได้มีเพื่อน ช่วยรับกระสุน คนเดียวมันเงาแบบ เกมนี้มันจะแตกต่างจากเกมอื่นที่มันจะมีสภาพอากาศ หลายๆแบบในเกมจะมีทั้ง สภาพอากาศปกติสภาพอากาศที่ฝนตกฟ้าผ่าสภาพอากาศที่โดนทอร์นาโดเข้าแล้วก็สภาพอากาศที่โดน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกาะน่าจะหนักกว่าของไทยด้วยแล้วแต่ละ map ก็จะมี เหมือนเป็น เอ็น พี ซี ตาม map ที่จะคอยให้เรายิงเก็บเงินหรือป้องกันสิ่งของที่มันมีของมีค่าในเมืองนะครับอันนี้ก็เป็น เอ ไอ ตาม map ต่างๆก็ที่เราพูดกันถึงตรงช่องเก็บของก็คือ lockpick level เราจะ level เพิ่มได้ยังไง lockpick level ก็คือนะครับตาม map จะมีแท่นเขียวๆนี้กด clearance fragment แล้วกดไปปุ๊บแล้วเราก็รอจริงเราสามารถให้เพื่อนเราเข้ามาเอา level ด้วยได้แค่เรากดไว้เราให้เพื่อนเข้ามาอยู่ในวงนี้แล้ว level lockpick เราก็จะขึ้น ตามที่มันโหลดเลยรอให้โหลดเสร็จเร็วก็ขึ้น ครับอันนี้เลเวล lockpick เราขึ้นมาแล้วค่ะอีกสองร้อยหกสิบเจ็ดในการขึ้นเลเวลสี่ เกมนี้กด M ขึ้นมาเราก็สามารถดู map ได้ว่าเราจะสุ่มเกิดและพวกผู้เล่นอื่นก็จะสุ่มเกิดเหมือนกันตาม map เราก็ต้องไปยึดจุดจุดสองสำคัญใกล้ๆแล้วตัว E ก็คือเป็น skill ที่น่าจะเกือบทุกคลาสเลยที่มีก็คือเราสามารถยิงสลิงได้กด E ค้างเล็งไว้แล้วถ้าขึ้นสีเหลืองเรากดปล่อยมันจะดึงสลิงไว้ ขึ้นยึดจุดสูงๆขึ้นยึดจุดต่ำๆอะไรได้แล้วพวก clearance level เราสงสัยว่าเราจะหาไงใน map มันไม่อาจจะไม่ได้ขึ้นใน map แต่เราสามารถหาได้ตามเมืองใหญ่ๆหรือตามจุดต่างๆบนต้นไม้ก็มีหรือเราเดินใกล้ๆมันจะมีเสียงนี่คือเรารู้แล้วว่าเราอยู่ใกล้ clearance fragment เราได้สามารถเพิ่มเลเวลให้ lockpick เราได้ ของใน map เราเราลงมาเราจะทำเป้าหมายในเกมนี้ก็คือเราออกเอาชีวิตรอดจากแต่ละเกมได้แล้วเราก็เอาเงินออกไปให้ได้มากที่สุดทำให้เราจะได้มี loadout value เพิ่มขึ้นแล้วของใน map ก็จะมี drop ตามพื้น หรือ drop ตามกล่องในเมือง ต่างๆหรือว่าเราไม่รู้ว่าเมืองไหนเป็นเมืองไหนเราสามารถเอาเมาส์ไปชี้ได้แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าจุดไหนอันตรายจุดไหนไม่อันตรายก็คือถ้าอย่างจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายคือ high risk area ก็จะมี เอ ไอ คอยเฝ้าเป็นหุ่นยนต์ในการที่เราจะเข้าไป loot ของเราต้องผ่าน เอ ไอ ตรงนั้นไปก่อนคือถ้าไปคนเดียวก็อาจจะยากหน่อยแต่ถ้าเราไปกับเพื่อนก็อาจจะง่ายแต่เวลาเราไปจัดการพวก เอ ไอ พวกนั้นอาจจะมีตี้มา third party เราได้มันก็คือมาแจมมายิงหลังเราตอนเรายิง เอ ไอ อยู่เราต้องระวัง กดลิกกิ้งกลางเราสามารถ ping ให้เพื่อนดูได้ว่าจุดนี้มีอะไรให้เราโฟกัสจุดนี้จุดนั้นกดลูกกิ้งสองครั้งก็จะเป็นกด warning ให้ระวังว่า จุดนั้นมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่า ตอนนี้คือระบบเกมที่ผมชอบมากเลยมันเป็นสภาพอากาศโอ้เพื่อนบอกให้ help แบบนึงนะ help revive me เจ้ย เพื่อนโดนยิงเหรอ อันนี้ระบบเกมที่ผมชอบมากคือระบบสภาพอากาศลมก็คือถ้าเรากด space bar มันจะคือจะโดดใช่ไหมถ้ากด space bar สองรอบมันจะคือกางร่ม แล้วอันนี้ร่มที่เราสามารถกางได้เพราะว่าลมมันพัดขึ้นมาแล้วลมเกมนี้ก็คือตาม ตามแรงลมเลยถ้าอันนี้ลมมันพัดไปทางนู้นถ้าเรากด space bar เรากางร่มแล้วเราวิ่งไปทางนี้เราบินไปทางนี้มันจะเร็วขึ้น อันนี้คือเราบินตามทางลมอุ้ย นี่คือเราบินตามทางลมแป๊บคนยิง แล้วคือมันจะไวขึ้นเฮ้ย เติมเกาะก่อนจะตายมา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  เรื่องลมไว้ที่หลัง เอาไว้ก่อนก็ได้แล้วเวลาเราบินก็คือถ้าเรารู้สามารถดูทิศทางลมได้เราสามารถบินถ้าเราบินตามลมเราจะไวขึ้นแต่ถ้าเราบินสวนลมอย่างเงี้ยเห็นไหมลมมันจะบินไม่ค่อยไปเพราะว่าเราสามารถดูแรงลมได้ลมลมมันพัดไปทางไหนเอ้ย นี่ผมโดนละ โดนลุมแกงละ อันนี้คือเราที่ผมไม่กางร่มเพราะว่าอันนี้คือมันคือส่วนทางลมยิ่งกลางนะเป็นเป้านิ่งมันวิ่งดีกว่า วิ่งไปอยู่กับเพื่อนก่อน เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย นี่น่าจะเป็นคนนะ มาตามไล่ยิง โอ้นั่งนิ่งเลยนะมึง ลำหนึ่งมา นี่ถ้าเป็นได้เวลาลมแล้วเราซ้ำเลยก็ดีเพราะว่ามันมี revive kit โอ้โห ชิดตัวไวเนาะแล้วเวลาเราฆ่าคนได้หรือเวลาเขา down แล้วเราซ้ำแล้วเราสามารถชุบเพื่อนได้อยู่นะ คือคือเพื่อนสามารถเกิดขึ้นมาได้เวลาเพื่อนตายแล้ว เออถ้า down แล้วเราโดนยิงซ้ำตายก็คือเราสามารถชุบเขาคนนั้นขึ้นมาอีกได้อยู่ไม่ต้อง down เลยแหละนี่เราตายน็อกหมด อันนี้ก็คือเราเรายิงคนได้ต้องรีบไปซ้ำเพราะเราไม่รู้ว่าเขาพก revive kit มาหรือเปล่าถ้าพก revive kit มาเขาสามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้ นี่เขาน่าดึงขึ้นมาแล้วมั้งนะ นี่เขาเลยยิง down หมดแล้วทั้งตีแต่ถ้า revive kit เอ้ยโห ชุบตัวเองขึ้นมาแล้ว เนี่ยชุบตัวเองขึ้นมาละ เฮ้ยอย่ายิงกูกระสุนหมด ลองช่วยดิ เอาเพื่อนน็อก โอ้ยยิงควันได้ด้วยเฮ้ย อันนี้คือเพื่อนเราโดนซ้ำน็อกซ้ำซ้ำจากตอนดาวแล้วคืนนี้เพื่อนเราตายแล้ว เราสามารถชุบเพื่อนเราได้อยู่แต่ถ้าเพื่อนเราตายไปนานมากแล้วอาจจะชุบไม่ได้แล้วอันนี้เพิ่งตายสดๆเลยแต่ยังชุบได้ เฮ้ยลองอย่าเพิ่งแย่งของกันเด้ ลองให้คนที่เขายิงได้เซ เฮ้ยอย่าเปิดช่องเซ โอ้เกิดเกาะ ตายหมดแล้วนะ นี่คือเรามารู้ศพของคนที่เรายิงได้อันนี้คือคนมาศพคนที่ตายจะเป็นกระเป๋าสีแดงนะเราก็สามารถดูของได้ว่าเราอยากเอาของชิ้นไหนกลับไปแล้วก็ดูง่ายๆเลยดูราคาของอันนี้สองร้อยทิ้งเลย อันนี้ห้าร้อยไป ปืนเนี้ยเก้าพันแปดเอามาอันนี้เกาะสีน้ำตาลคือเกาะที่เราใช้อยู่เราเอามารอเติมได้เกาะสีเขียวเราใช้ไม่ได้ก็เราไม่ต้องเอามา
Position will be compromised in ten minutes.
แต่ตอนนี้ลมลมไม่มีลมภายนี้เป็นสภาพอากาศปกติเวลาเรากดกลางร่มคือมันกลางไปแล้วมันจะตกจากที่สูงแล้วคือเกมนี้เวลา fall damage ก็คือ damage ที่ตกจากที่สูงก็คือไม่มีเลย คือเราไม่จำเป็นต้องกางร่มก็ได้ถ้าเราตกจากที่สูง ชุดเกราะมันโหด ไปก็ถ้าสมมติอันนี้คือถ้าเรารู้สึกว่าเราเล่นจนอิ่มแล้วของเราเต็มช่องแล้วเราไม่อยากเก็บอะไรแล้วเราแบบไม่อยากตายแล้วรู้สึกว่าเราโอเคเท่านี้แล้วเราก็กด M แผนที่ขึ้นมาเราก็ดูหาจุดออกจุดออกส่วนมากใน map บางครั้งจุดออกอาจจะไม่ขึ้นใน map หรือถ้าจุดออกที่ขึ้นใน map ง่ายๆคือที่เป็นรูปดอลลาร์เป็นรูปเงิน ก็จะขึ้นบอกว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการเรียกยานมารับเราอย่างจุดนี้ใกล้สุดของผมก็คือ สี่พัน ผมก็จะไปออกแล้วผมก็กดจุดออกเลยติ๊กปุ๊บ เราก็วิ่งไปที่จุดออก แล้วก็เกมนี้ map มันใหญ่จริงๆแล้วมันมีรถด้วยรถก็คือจะเกิดขึ้นตามใน map เลยมันจะขึ้นใน map เป็นรูปรถเราสามารถกดเรียกรถที่ตรงนั้นได้ไม่เสียเงินเดี๋ยวนะเวลาเราเวลาเราเรียกยานออกอ่ะบางครั้งมันจะขึ้นใน map ว่า มีคนเรียกยานนะเป็นจุดสีแดงเราสามารถเช็คได้ด้วยว่าเขามีของราคาอะไรแบบนี้คืออย่างคนนี้มีของให้ตัวเป็นของสีทองสองชิ้นในกระเป๋ามีมูลค่า หกหมื่น ถ้าเราไปฆ่ามันเราจะได้เงิน หกหมื่น นั้นอยู่ที่เราแต่เราน่าจะไกลของเราไปนี้ช่องเราเต็มแล้วเราออกดีกว่า เฮ้ยเหมือนเพื่อนก็รอออกแล้ว คิดเหมือนกันด้วยเพื่อนรอแบบ ไปด้วยจ้า อย่าง scav หรือ เอ ไอ แต่ตัวที่เรายิงก็จะมีของ drop ตลอดแล้วก็เราอย่าลืมเวลายิงได้อย่าลืมไปกดเช็คของด้วยบางครั้ง drop เงิน drop ปืน drop repair kit เกาะ เฮ้ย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  เราจะเรียกยานออกละเวลาเรียกยานมันจะคือขึ้นใน map เลยว่ามีคนเรียกยาน เราต้องระวังในเวลาเรียกเราเราหาที่กำบังเรารอยานมารับ เวลาเรียกแต่ครั้งเวลาจะขึ้นอยู่ตรงกลางหน้าจอว่าอีกกี่วิ ยานถึงจะมารับเรานี่หนึ่งนาที เราควรรอละหรือหาที่หลบรอเผื่อมีคนมาดักเราออก ที่เรารอยานออกละ
We are landing.
พอยานมาเราก็ไปขึ้นยาน
Doors open. Go, go, go!
ก็คือเนี่ยขึ้นตรงกลางจอว่าอีกกี่วิยานจะขับออกยี่สิบห้าวิก็คือถ้าเราขึ้นยานไม่ทันในยี่สิบห้าวินี้คือยานจะบินออกเลยแต่เหลือเราตัวคนเดียวเพื่อนเราขึ้นไปแล้ว ถ้าเราออกตอนนี้ตอนนี้น่าตื่นเต้นสุดละเพราะว่าถ้ามีคนมาดงดักยงดักยิงเราก็ได้นะ คือเราก็สามารถยังตายได้อยู่ถ้าอยู่บนยานหรือยานเราบินออกไปแล้วถ้าประตูยังไม่ปิดเราโดนยิงก็คือจะเกิด damage อยู่เราสามารถตายได้
Compromised in
เราพยายามหลบไว้ที่หลบใหญ่ๆ อ่ะอันนี้พยายามปิดประตูเรียบร้อยคือตอนนี้คือเรารอดแล้ว นี่คือจบ raid แล้วหนึ่ง raid นะครับผมก็คือเรามาเช็คก่อนว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้เงินเท่าไหร่ เราได้อะไรยังไงบ้าง ภารกิจเราผ่านกี่อันนี่ก็คือ raid หนึ่งที่ผมจบมาผมได้อะไร ผมก็มาดูปุ๊บ item value เก้าพันแปดร้อย แต่ถ้าเราขายได้ สองพันสี่ร้อย ก็คือเราไปขายในตลาดดีกว่าขายคน หรือถ้าเราขายเออขายกับ เอ็น พี ซี ได้เรา สองพันสี่ร้อย ก็พอก็กด R ค้างครับแล้วเราก็จะขายกับ เอ็น พี ซี เราก็จะได้เงินมาเลย อย่างเช่นพวกของอย่างนี้ คือถ้าเราดูแล้วว่าเป็นของที่ราคาเท่ากับ sell value ก็คือ item value เก้าร้อยสิบ sell value เก้าร้อยสิบ ก็คือขาย bot ได้ราคาเท่ากับขายคนหรือขายในตลาดก็คือเราขายไปเลยดีกว่าพวกนี้เอาเอาไว้ขายอย่างเดียวเหลือไว้ craft ของเงินนี้เราก็จะเก็บก็คือกด space bar เก็บ artifact ขายได้ห้าร้อย สองพันเราไม่อยากเก็บว่ะช่องช่องเก็บของเราเนี้ยช่องของมันจะเต็มแล้วผมก็ไม่อยากเก็บแล้วผมมี artifact ตั้งหลายอันแล้วก็ผมก็ขายกด R ค้าง ปึ๊บ อะไรประมาณนี้ครับแล้วของที่ได้มาขาย ลง เอ็น พี ซี หรือขายลงตลาด หรือถ้าเราอยากซื้อของจากในตลาดล่ะ เรากดอะไรกดที่ trading ครับ trading reborn exchange แล้วเรากดของที่เราอยากได้ อันนี้ก็คือของพวกของที่มีมูลค่าในเกมที่เราเราเราไปลงเราอยากรู้ได้ไงว่าของไหนมีมูลค่าบ้างเราสามารถกดไปที่ตลาดแล้วเช็คได้ อันนี้คือของสีทองที่เราเจอคนใน map ที่เขียนว่า legendary นะเขาจะได้ของนี้แหละสองแสนหนึ่งเก้าหมื่นสองแปดสองหมื่นแปดพันสองหมื่นสี่พันอะไรเงี้ยของใน map ที่ drop มาเป็นประมาณนี้ครับขายในตลาดหรือขาย เอ็น พี ซี ก็ได้ ถ้าขายในตลาดเราก็สามารถกำหนดราคาเองได้ ในอันนี้ item value แสนหกแต่เขามาขายสองแสนหนึ่งหรือถ้าเราอยากขายตลาดเราก็กดเหมือนกัน trading เรามาที่หมวด sell item sell to other reborn คือขายให้คนอื่นหรือ sell for cash คือขายเราขายให้ bot เลย นี่คือเราตั้งตั้งตั้งตลาดขายเราอยากขายคนปืนนี้เราดี เราขายเพิ่ม ขายหกพันห้าถ้าเราขายในในในกับบอทเราได้เอ่อสองพันที่เราเคลื่อนนี้คือเราขายหกพันห้าคือราคาต่ำสุดแต่ถ้าราคาอื่นขายนะคนอื่นขายหกพันเก้าเจ็ดพันเราตัดราคาเลยหกพันห้า ป่ะ มีค่า tax ด้วยสมมติเราขายหกพันห้าเมื่อกี้โดนหกร้อยห้าสิบก็คือเราขายได้ ห้าพันเท่าไหร่วะแปดร้อยมั้ง ลบหกร้อยห้าสิบอะเท่านี้ครับคร่าวๆของเกมผมว่า สนุกเลยเกมเป็นแนว shoot and loot ยิงได้ของเอาออกเอามาขายเราเข้าไปยิงใหม่ได้ของก็คือมันไม่ได้วัดกันที่เรายิงแม่นหรืออะไรมันวัดกันที่เราสามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ไหมเงินที่เราออกมาได้เท่าไหร่เพราะตอนเราเล่นยิงยิงไปก็เยอะแต่ถ้าเราไม่สามารถออกจากเกมได้เงินที่เราได้ก็คือศูนย์แล้วเราจะเสียของที่เราลงไปด้วยหรือเลือกกับการถ้าเรายิงไม่ได้เลยสักคนแต่ของที่เราออกมามีมูลค่าเป็นแสนเป็นล้านก็คือเรารวยกว่าละแล้วก็มีของลงในรอบถัดไปถัดไปเรื่อยๆหรือถ้าเงินเราหมดล่ะทำไง เงินเราหมดก็สามารถลงตัวเปล่าได้ครับเราไม่จัดของลงไปเลยเราเป็นหมัดเปล่ากดตัว V ไปไล่ต่อยบอทแล้วเราก็เอาปืนมาใช้แล้วเราค่อยไปยิงทำทุนก็ได้หรือว่าเราตัว V เล่น stealth เราเก็บของเดียวเลย เขายิงกันตายเราค่อยเป็นหนูท่อไปเก็บของจากที่เขายิงกันของเหลือก็ได้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะหรือเงินน้อยสามารถลงศูนย์บาทเลยยังได้เลยต่อเกมครับอันนี้ก็คร่าวๆการเล่นเกมนี้ครับเท่านี้ครับรีวิวเกมคร่าวๆเป็นเกมที่สนุกเลยขอบคุณครับ